อ่ะพร้อมหรือยังลูกพร้อมหรือยัง อ่ะพร้อมแล้วขอเสียงปรบมือหนึ่งครั้ง วายปอแปะวสันว่าอ่ะขอเสียงปรบมือหนึ่งครั้ง สองครั้ง สามครั้ง ห้าครั้ง หนึ่งครั้ง เอ้ยเก่งมากน่ารักจังเลยนะครับโรงเรียนเทศบาลสอง รัฐ อะไรนะครับ มุกขมนตรีนะครับยินดีต้อนรับนะครับ สนุกไหมครับที่มาเยี่ยมจูบไหมลูก อ่ะสนุกแค่สองคนบ่สนุกไหมครับ เออสนุกนะครับสนุกอ่ะใครได้ขี่ม้าบ้าง เออเป็นไงอาการขี่ม้าตื่นเต้นไหมครับ ตื่นเต้นม้าโยกเยกไหมครับม้าโยกเยกไหม โยกเยกโยกเยกแต่ว่าน่ารักเนาะ โอเคนะครับสำหรับช่วงฮอตโชว์ของ Pc Cowboy Town ของเรานะครับก็จะเป็นการขอบคุณนะครับ อ่าพร้อมหรือยัง พร้อมนะครับ อ่าเราจะขอแนะนำนะครับสำหรับม้าสายพันธุ์แรกนะครับเป็นม้าตัวเล็กๆนะครับเป็นม้าที่นำเข้ามาจากประเทศอาร์เจนตินานะครับเขาชื่อว่าน้องอพอลโลอพอลโลอพอลโลเอ้ย บอยเสยตุย ฮะอพอลโลมา เออเห็นเด็กๆไม่ได้นะครับชอบมากนะครับเออยังไงก็ต้องได้กินอพอลโลมานี่ก่อนมาแนะนำตัวก่อนเออนะครับ ม้าสายพันธุ์นี้ครับเป็นม้าที่นำเข้ามาจากประเทศอาร์เจนตินาเอาขึ้น เพิ่มอ่าราคาไม่แพงนะครับแค่เจ็ดแสนห้าเท่านั้นเอง อย่าเพิ่งโอ้โห ที่ขี่อยู่น้องคำหอมนะครับเป็นลูกสาวเขานะ อ่ะอพอลโลก่อนทำการแสดงแนะนำตัวก่อนยิ้มก่อนคณะครูอาจารย์แล้วก็น้องๆนักเรียนอ่ะน่ารักไหมลูกน่ารักไหมถ้าน่ารักยิ้มหน่อยยิ้มเออยิ้มด้วยนะครับไอ้ยิ้มอาจจะหันตูดให้ดิมาทางนี้ลูกมาทางนี้มองมาทางนี้อพอลโลทางนี้ดิ มองมาทางนี้เออมองแล้วยิ้มเออยิ้มแบบหวานๆน่ะเออยิ้ม อ่ะน้องๆนักเรียนมาแล้วน้องๆเห็นไหมครับว่าเวลาน้องๆเห็นม้าเนี่ยน้องจะเข้าด้านไหนนะครับน้องจะชอบมากเลยเข้าด้านหลังนะครับถ้าม้าไม่ได้ฝึกนะครับจะเข้าด้านหลังไม่ได้ ม้าจะเข้าด้านหลังที่ปลอดภัยที่สุดเราจะต้องเข้าด้านซ้ายของม้านะครับปลอดภัยที่สุดนะครับด้านซ้ายอ่ะยิ้มก่อนลูกยิ้มก่อนยิ้มเออ นะครับอย่าว่าโอ้ยดีใจครับดีใจครับที่คณะอาจารย์มาเยี่ยมชมฟาร์มพิสิกบอครับยิ้มอ่ะอพอลโลมีความสามารถอะไรบ้างอพอลโลสามารถรับห่วงได้ไหมรับห่วงได้ไหมอ่ะรับห่วงได้อยู่นะครับรับห่วงได้อยู่อ่ะอ่ะอพอลโลรับก่อนรับก่อนรับห่วงเออ ดูนะครับว่าน้องอพอลโลจะสามารถรับห่วงได้ไหมอพอลโลรับ รับหน่อยรับเอ๊บ ปุ๊บนี่ เก่งจังเลยทำไมน้องอพอลโลเก่งอย่างนี้เป็นม้าใช้สำหรับนะครับกะเอาคือยิ้มดูได้ลูก สังเกตเห็นฟันเขาไหมครับว่าฟันของเขาจะมีทั้งด้านล่างและด้านบนแต่ถ้าเราเอานิ้วแหย่นะครับแหย่เขาด้านข้างตรงนี้นะครับเขาจะกัดไม่โดนนะครับตรงนี้ ม้าจะมีอารมณ์ให้ดูสังเกตของเขานะครับอยู่ที่ใบหู นะครับถ้าม้าอารมณ์ดีหรือไม่ดีให้สังเกตที่ใบหูครับถ้าใบหูเขาลู่ไปทางด้านหลังสองข้างครับเข้าใกล้แล้วยิ้มดูนะลูกโอ้ย ยิ้มครับยิ้มแน่นะ ฟันก็มาแปลงโอ้ยยิ้มครับยิ้มแน่นะครับเป็นม้านะครับที่ ลักษณะครับตาสดสวดนะครับสำหรับม้าสายพันธุ์นี้เป็นการจูงประดับบารมีตัวเองนะครับว่าเรามีกระตังครับเลี้ยงแทนน้องหมาอ่ะเดี๋ยวเราจะสาธิตให้ดูนะครับเออ เออถ้าเรานะครับเป็นการเลี้ยงประดับบารมีตัวเองนะครับจูงตามถนน นะครับเลี้ยงแทนน้องหมาถ้าเราจูงจากหนองบัวลำพูครับไปถึงที่อุดรธานี อ่ะเราจะเดินกลับยังไงถ้าเราไม่อยากจะเดินกลับเราจะทำยังไงอ่ะจะทำยังไงนะครับก็คือสามารถที่จะขี่กลับได้อ่ะอพอลโลแป๊บนึง เออ เดี๋ยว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 ขี่ได้ด้วยนะครับขี่ได้ด้วยนะครับเป็นม้าตัวเล็กๆนะครับอ่าขี่ได้แข็งแรงนะครับแล้วเขาสามารถขอความร่วมมืออะไรได้บ้างม้าสายพันธุ์นี้นะครับสามารถขอความร่วมมือไม่ว่าจะเป็นม้าใหญ่ม้าเล็กนะครับก็คือขอความร่วมมือได้ จะเป็นการฝึกเหมือนน้องหมา อาจจะเฝ้าขืนเลย เออ อ่ะเรามาดูครับว่าม้าสายพันธุ์นี้ขอความร่วมมืออะไรได้บ้างอ่ะอพอลโล อ่ะนอนลงเออ นอนลง นอนลงเอาสักชั่วโมงอ่ะขอนอนก่อนอ่ะอ่ะนอนลงสักชั่วโมงหนึ่งนอน นอนลงเออนะแล้วนั่งครับนั่งคุยกันเขาบอกว่าสามารถฝึกได้นะครับใครบอกว่าม้าสายพันธุ์นี้นะครับหรือว่าม้านะครับทุกสายพันธุ์ใครบอกว่าเป็นสิ่งที่น่ากลัวครับคิดผิดคิดใหม่สามารถสั่งได้ให้นั่งให้นอนได้ นะครับเป็นม้าที่ฉลาดอ่ะใครอยากจะได้ม้าไปเลี้ยงมีขึ้นมีไหมยกมือขึ้น อ่าไม่แพงบอกแม่มาซื้อนะครับตัวละแสนนะคะ โอ้ยอย่าโอ้เตี้ย นะครับขี่ได้เราจะขี่ไปโรงเรียนเลยไม่ต้องขี่จักรยานหรือขี่มอเตอร์ไซค์นะครับขี่ม้าซื้อม้าตัวเดียวจบเลยนะครับนี่น้องอพอลโลนะครับซึ่งสามารถอ่ะ ใครเป็นหัวหน้าชั้นยกมือขึ้นใครเป็นหัวหน้าชั้น ยกมือขึ้นอ่ะมาดิลูกมามาหัวหน้าชั้นมาเออวันนี้ได้รับเกียรติครับหัวหน้าชั้นอ่ะมาลูกมาข้ามมาเลยลูกข้ามมาเลย เด็กคนนี้นะครับวันนี้จะเป็นผู้นะครับโอ้หัวหน้าชั้นด้วยโอ้มาเลยลูกมาเลยเฟสอ่ะชื่ออะไรครับลูกชื่ออะไรครับ น้องโฟกัสฮะเมื่อวันนี้โฟกัสจะได้ขี่ม้าด้วยนะครับอ่ะโฟกัสมาอ่าโฟกัสจะได้ขี่น้องอพอลโลด้วยมาอ่ะอ่ะโฟกัสขึ้นเลย อ่ะโฟกัสขึ้นอ่ะอ่ะอ่ะเออเออขี่ ฮะ มันไม่เร็วหรอกครับตาปล่อยมันก็แล่นเลย นะครับและน้องโฟกัสครับก็จะเป็นการขี่ม้าแบบยกล้อด้วยนะครับอ่าดูดีๆอ่า ฮะ ไม่ต้องกลัวตกอ่ะอพอลโลยกล้อฟอสนี่ โอ้โห นะครับน้องโฟกัสขี่ม้ายกล้อด้วยอ่ะอพอลโลบอกว่าเป็นไงเอาอีกไหม เอาได้สักคนไหมลูกอพอลโลเอาได้สักคนไหมถ้าเอาได้เอายิ้มหน่อยยิ้มหน่อยยิ้มยิ้มนี่โอ้โห ขอบคุณมากนะครับโอ้โหนี่นะครับอ่าน้องโฟกัสก็ได้ขี่ม้าด้วยนะครับอ่ะเอาลงทีนี้ลงอพอลโลลงอพอลโลลงปุ๊บอ๋อจะให้ตีลังกาหน่อยเอาไปส่งไปส่งไปส่งพี่โฟกัสหน่อยไปส่งพี่โฟกัสนะครับอ่านี่ครับ อ้าวลงแล้วบอกโอ้โหเก่งมากนะครับนี่ครับเป็นสายพันธุ์แรกนะครับเป็นสายพันธุ์นะครับฟลาเบล่านะครับที่เรานำมาฝากนะครับนี่ก็คือเป็นม้านะครับตัวเล็กๆนะครับที่มีความน่ารักอ่ะใครมีแครอทนะครับสามารถป้อนได้อ่ะ สามารถป้อนได้ก่อนที่จะดูฮอตโชว์ของ Pc Cowboy Town ของเรานะครับก็จะเป็นความสามารถนะครับเรื่องราวต่างๆนะครับอ่า อ่ะป้อนได้ครับเป็นสายพันธุ์แรกนะครับ อ่า
ป้อนมาคำหนึ่งป้อนเจ้าของคำหนึ่ง
อ่า ตัวของ Pc Cowboy Town ของเรานะครับ
เดี๋ยวมันก็มาเราไม่ต้องเดินไปเดี๋ยวมันก็มาลูก
นะครับซึ่งถือได้ว่านะครับเป็นสายพันธุ์แรกครับมีแครอทอ่าเราจะได้ดูฮอตโชว์ของเรานะครับซึ่งเป็นสายพันธุ์แรกครับเป็นม้าตัวเล็กๆครับชื่อว่าน้องอพอลโลนะครับเป็นม้าที่เรานำเข้ามาจากประเทศอาร์เจนตินาเป็นสายพันธุ์ฟลาเบล่าด้วยนะครับและเรายังมีอีกหนึ่งสายพันธุ์นะครับซึ่งคณะครูอาจารย์นะครับสนใจที่อยากจะขี่ม้าได้นะครับมาเที่ยววันเสาร์วันอาทิตย์แล้วก็อยู่นักขัตฤกษ์นะครับบ่ายสองโมงตรงนะครับซึ่งเราก็จะมีม้าให้ท่านได้ขี่นะครับในกิจกรรมการขี่ม้าถ่ายรูปแต่งตัวเป็นหนุ่มคาวบอยสาว cowgirl เป็นม้าซึ่งมีราคาแพงนะครับ ซึ่งเป็นม้าที่นำเข้ามาจากประเทศอังกฤษนะครับเป็นม้าตัวใหญ่ๆนะครับชื่อว่าน้องเป็กกี้นะครับ อ่า ซึ่งคณะอาจารย์นะครับสนใจที่อยากจะขี่ม้าได้นะครับ ราคาไม่แพงนะครับถ้าผู้ใหญ่นะครับก็ราคาห้าสิบบาทเท่านั้นเองนะครับถ้ามาเที่ยวแบบทัศนศึกษาแต่เราจะเปิดเฉพาะเสาร์อาทิตย์และก็หยุดนะครับตะเลิกและบ่ายสองโมงตรงเราเจอกันตรงนี้อ่ะขอเสียงปรบมือต้อนรับกับน้องเป็กกี้หน่อยเร็ว เอออ่าน้องเป็กกี้ครับเป็นหนึ่งสายพันธุ์ครับเป็นสายพันธุ์ยิปซีวันเนอร์ครับเป็นม้าของประเทศอังกฤษนะครับนี่ อ่าใครอยากไปป้อนแครอทได้เลยครับกับน้องเบกกี้ครับเป็นม้าพื้นเมืองประเทศอังกฤษนะครับให้สังเกตที่ปลายเท้าของเขาครับเหมือนใส่เกงขาม้าหรือว่ากางเกงขาบานนะครับนี่ อ่าเป็นม้าตัวใหญ่ด้วยนะครับและสวยนะครับเป็นม้าที่สวยอันดับต้นของโลกแต่เขาไม่มีความเร็วแค่นั้นเอง นะครับ อ่าป้อนได้ครับป้อนได้จับได้ลูกจับได้สัมผัสได้ให้สังเกตที่ปลายเท้าของเขาครับเหมือนใส่เกงขาม้าหรือว่ากางเกงขาบานนะครับซึ่งถือว่าเป็นแฟชั่นที่นำมาบ้านเรานะครับก็คือเกงขาม้าหรือว่ากางเกงขาบานและอยู่ในกิจกรรมการขี่ม้าถ่ายรูปด้วย นะครับขี่ม้าถ่ายรูปด้วย นะครับสำหรับน้องๆนะครับไม่พอใจนะครับไม่ประทับใจวันเสาร์วันอาทิตย์มาเที่ยวได้นะครับพร้อมกลับเข้าชมเพียงสองร้อยบาทกิจกรรมเล่นฟรีทุกกิจกรรมนะครับไม่ว่าจะเป็นการนั่งรถ เอ ที วี มินิทันหลอดครับป้อนนมปลาครับพร้อมกับกิจกรรมการขี่ม้าสำหรับน้องหนูครับก็จะเป็นม้าตัวเล็กครับเป็นเมอรี่โกลาวหรือว่าม้าหมุนครับให้ได้นั่งด้วยนะครับสำหรับคุณพ่อคุณแม่ก็จะเป็นม้าตัวใหญ่ราคาตัวละล้านสองพร้อมกับล้านห้านะครับนำเข้ามาจากอเมริกาแต่เป็นสายพันธุ์ยิปซีเวเนอร์พร้อมกับ quarter ด้วยคาวบอยที่จูงของเราครับคือคาวบอยกรและก็คาวบอยตาน้อยนะครับตอนนี้จูงสองสายพันธุ์อยู่ไม่ว่าจะเป็นสายพันธุ์ฟลาเบล่าพร้อมกับสายพันธุ์ยิปซีเวเนอร์นะครับให้ได้สัมผัสด้วยนะครับ อ่า อ่าจับได้ลูกจับได้นะครับก่อนที่จะดูโชว์ของเรานะครับซึ่งก็จะมีลีลาและศิลปะนะครับของเราคาวบอยนะครับวันเสาร์อาทิตย์นะครับก็จะมีกิจกรรมนะครับให้ท่านไม่ว่าจะเป็นปั่นและหงด้วยนะครับสำหรับมาเที่ยวแบบครอบครัวรับรองว่าสนุกตื่นเต้นอย่างแน่นอนอ้าวระวังลูกระวังโอ้ยตื่นมาบ่ ตกใจมาบ่ลูก เฮ้ยหรือว่าคุบอะไร คุบหนูบ่ หนูวิ่งหนีบ่โอ้ นะครับอ่ะโฟกัสอยู่ไหนโฟกัส โฟกัสยกมือขึ้น อ่าโอเคครับพี่โฟกัสเจอกันต่อนะครับ นะครับ โอเค จะขึ้นตัวใหญ่ โอ้ยแป๊บหนึ่งลูกแป๊บหนึ่งนะครับรอแป๊บหนึ่งนะครับรอแป๊บหนึ่ง นะครับเราก็จะมีโชว์อยู่นะครับซึ่งเราก็จะให้สัมผัสกับการป้อนอาหารไปก่อนนะครับไม่ต้องตื่นเต้นนะครับไม่ต้องตื่นเต้นนะครับ อ่า นะครับ เราจะได้ดูนะครับเพราะโชว์ของพิธีกรทางเราครับใจเย็นๆนะครับจะมีม้าตัวใหญ่ให้ดูให้ขี่ด้วยนะครับ แล้วก็ขี่กันนะครับรอบบ่ายสองโมงตรงครับทุกคนสังเกตกันเลยนะครับที่ใบหูว่าเขามีอารมณ์หรือไม่มีอารมณ์นะครับ เออ นะครับจับได้อาเซลฟี่กันได้ลูกเซลฟี่กันได้นะครับ อ่า ครับเรายังมีอีกนะครับลูกไม่ต้องทิ้งนะครับยังมีไม้อีกให้ป้อนนะครับให้ป้อนอยู่
เดี๋ยวเก็บไว้ก่อนก็ได้นะคะลูก
นะครับให้ป้อนเก็บไว้ก่อนนะครับไม่หมดไม่เป็นไรเก็บไว้ก่อน
เก็บไว้ก่อนก็ได้นะคะยังมีอีกเยอะนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาม้ามาอีกนะคะ
อ่า
ลูกเก็บไว้ก่อนนะคะ
นะครับเป็นอุปกรณ์ที่ใช้ในงานบริษัทใช้สำหรับการฟาดให้เกิดเสียงดังเหมือนเสียงปืน อุปกรณ์ชนิดนี้นะครับ อาจารย์เอาไปใช้ได้นะครับเอาไปไว้ฟาดหน้าห้องครับเด็กที่ชอบนอนในห้องเรียนนะครับใครที่ไม่สนใจการเรียนนะครับใช้ได้นะครับเป็นอุปกรณ์ที่ใช้ในงานบริษัทใช้สำหรับการฟาดให้เกิดเสียงดังเหมือนเสียงปืนการเล่นเขาเล่นกันยังไงนะครับก็คือการหมุน นะครับถ้าเราหมุนนะครับถ้าเราฟาดแบบนี้ก็จะไม่ดังนะครับและถ้าเราหมุนแบบนี้นะครับก็ไม่ดังเหมือนกันให้เราดึงกลับหมุนแล้วดึงกลับ นะครับหมุนแล้วดึงกลับ back แล้ว forward เหมือนตีปิงปองนะครับ จะฟาดได้หลาย step ด้านหน้านะครับด้านหลังด้วยนะครับ ปั๊บ ปั๊บนะครับอ่ะ จะให้น้องโฟกัสเอาโฟกัสมาเจอกันหน่อยมา โฟกัสมาอีกครั้งครับสำหรับหัวหน้าห้องนะครับมาโฟกัสมาโอเค เด็กโฟกัสคนนี้จะไม่ได้กลับโรงเรียนไปด้วยนะครับ จะได้อยู่ที่นี่ครับเป็นคาวบอยมาพี่โฟกัสมาเออ เออรองหัวหน้าเหรอ อ่ะเอาได้รองหัวหน้าเอาโอเครองหัวหน้ามาครับมา วันนี้รองหัวหน้าครับรองหัวหน้าอาจจะไม่ได้กลับนะครับวันนี้อ่ามาชื่ออะไรลูก น้องนิวอ่านิวก็นิวเธอมือนี่ นิวอาจจะไม่มีข้อมือกลับไปด้วยนะเนี่ยอ่ะอ่ะจับไว้ลูกจับดอกไม้นะครับแล้วผมจะให้น้องนิวนะครับ ยื่นมือมาด้านหน้า ยื่นมาด้านหน้าลูกอ่ะ ฟบสังเกตสีหน้าคาวบอยครับน้องนิวนะครับเอายื่นมาด้านหน้าลูกฟบอ่านะครับไม่ต้องดูนะครับว่าดอกไม้จะสวยแค่ไหนนะครับสนใจที่ข้อมือของน้องนิวนะครับฟ้าไปเข้านี้เลยครับฟ้าตรงนี้เลยเอาไหมนิว ไม่เอาครับ โอเคครับพร้อมครับนิวอ่าน้องนิวนะครับจะเป็นผู้อาสารับกรรมครับดอกแรกพร้อม อุ้ยอย่าหันหน้ามาน้ำอาจารย์ไม่เอาอย่าหันก็เอาอยู่ตรงพุ่นปุ๊บเออมองกล้องลูกมองกล้อง ปุ๊บ ครับสังเกตตรงข้อมือนะครับอาจจะขาดนะครับหลุดไปลุกไปลงที่ดินโอเคไหมนิว
นาเริ่มซีด
โอ้หน้าซีดแล้วไม่ต้องกลัวนิวไม่ต้องกลัว เออพร้อมครับหนึ่งสองสาม นี่ครับเป็นอุปกรณ์ที่คมมาก เออกลัวไหมนิว กลัวครับโอเคขอบคุณมากครับน้องนิวโอ้ยหัวหน้าห้องไม่มาเลยนะครับโอเคขอบคุณมากครับผมโอเคจะมาร่วมสนุกนะครับแล้วต่อไปนะครับเราจะให้ cowgirl ของเรานะครับเป็นผู้อาสานะครับรับกรรมจะให้ cowgirl วางไว้บนหัว นะครับ ถ้า ต่ำนะครับอาจจะโดนหน้าของ cowgirl ของเราพร้อมครับดอกที่สองปึ๊บหนึ่งสองปึ๊บ ยังหนึ่งสอง เอายัง นี่ครับและดอกสุดท้ายครับจะใช้ปากคาบให้สังเกตฟังเสียงนะครับคาวเกินแล้วครับโอ้ยโอ้ยตลอดเลยนะครับดอกนี้ถ้าพลาดนะครับมีการหน้าแหก นะครับไม่ว่าจะเป็นปลายจมูกครับตอนนี้ไม่พอครับบอกว่าปลายจมูกอยากได้โด่งกว่านี้จะได้ไปเสริมที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับอ่ะพร้อมครับ และเราก็จะบรรจงตัดครับตรงที่ ปลายจมูกแล้วก็ริมฝีปากด้านบนครับห้อยทั้งแท่นหรือไม่เอาพร้อม ยัง หนึ่งเอายังลูกยังเอาหนึ่งสองฟึบ ยัง ฟึบ นี่ครับเป็นการเล่นอุปกรณ์ใช้ในงานบริษัทนะครับใช้สำหรับการฟาดให้เกิดเสียงดัง และช่วงเวลาจากนี้จะได้ชมลีลาและศิลปะของเด็กหนุ่มอายุแค่ สิบหกขวบเท่านั้นเองจะโชว์ลีลาและศิลปะการขี่ม้าเขาขี่กันยังไงโดยไม่มีการติดตั้งอุปกรณ์มาพบกับคาวบอยตาน้อยพร้อมกับม้าไทยโพนี่ครับเจ้าสุดหล่อ อาขอเสียงปรบมือให้พี่ตาน้อยเลยแล้ว นี่มาแล้วครับปึ๊บ เป็นม้าขาวด้วย ฟบมาแล้วครับวับนี่พระเอกขี่ม้าขาวด้วย อ่า อ่าให้คณะอาจารย์นะครับสังเกตนะครับแล้วก็น้องๆนักเรียนด้วยนะครับว่าการขี่ม้าแบบนี้เขาจะไม่มีอานหรือว่า saddle ว่าเขาขี่กันยังไงครับถ้าม้าเบรกม้าหยุดกระทันหันครับเขาอาจจะล่วงได้ นะครับซึ่งม้าได้รับการฝึกเป็นอย่างดีครับวันนี้เขาจะขี่โดยการใช้การอาวุธนะครับโดยการควบคุมควบคุมมือนะครับควบคุมม้าโดยการไม่จับม้านะครับแต่เขาจะใช้ใจของเขานะครับควบคุมม้า ระหว่างใจกับม้าใจกับคาวบอยครับจะต้องรวบรวมให้เป็นหนึ่งเดียวถ้าม้าเบรกม้าหยุดม้าเลี้ยวกระทันหันครับคาวบอยล่วงอย่างแน่นอนเพราะว่าไม่มีอานนะครับจะเป็นการนั่งแบบหลังเปล่า การแสดงทุกครั้งครับจะต้องเป็นการวอร์มม้าเพื่อเป็นการขอความร่วมมือโดยการจับสายบังเหียนครับให้เลี้ยวซ้ายเป็นรูปวงกลม วับ บอกมาว่าตอนนี้คอยควบคุมเจ้าอยู่เด้อเจ้าจะดื้อเจ้าจะมืนเด้อปุ๊บเลี้ยวซ้ายแล้วครับก็เขาก็จะเลี้ยวขวา ปุ๊บ ให้ม้าได้รู้ครับซึ่งม้านะครับถึงแม้จะตัวเร็วตัวเล็กแต่เขาจะมีความเร็วในตัวด้วย ครับ เมื่อพร้อมครับคาวบอยตาน้อยก็จะโชว์ลีลาและศิลปะการขี่ม้ายิงธนูครับโดยยิงไปที่ลูกโป่ง วันนี้เขาจะยิงแม่นหรือไม่แม่นนะครับโดยครับที่เขาจะปล่อยม้าให้วิ่งเป็นรูปวงกลม ควบด้วยความเร็วครับปั๊บเปลี่ยนมือ แล้วก็ชักลูกธนูออกมาครับตีตูดม้าหนึ่งครั้ง แล้วก็จะขึ้นห้างยิงไปที่ลูกโป่ง โดนหรือไม่โดนยิง โอ้โหแตกไปแล้วครับหนึ่งลูก แล้วมาดูลูกที่สองครับความมั่นใจลูกแรกมาแล้วลูกที่สองแตกหรือไม่แตก ยิง โอ้โห สุยปัดอ่าเรามาดูลูกสุดท้ายครับโดนหรือไม่โดน ปั๊บ อ้าวลูกสุดท้ายยิง โอ้โห ไม่โดนยิงสามลูกแตกลูกเดียวนี่คือเขาฝึกมาจริงๆนะครับโอ้โหขอเสียงปรบมือให้กับบอลตาน้อยด้วย อ้าวเขาบอกว่าอาการใช้อาวุธธนูครับเขาไม่ถนัดใครอยากเห็นคาวบอยตาน้อยครับใช้อาวุธปืนบีกันขอเสียงปรบมือหน่อย อ้าว เขาใช้ธนูแล้วเขาจะใช้ปืนบีกันด้วยอ้าวลองดูครับลูกโป่งเหลือสามลูกแตกหรือไม่แตก แตกไหม แตกอ้าวเราดูความฝีไม้ลายมือของคาวบอยตาน้อยครับว่าเขาทำได้ไหม ควบครับแล้วใช้อาวุธปืนยิงครับ หนึ่งสองยิง โอ้โหแตกแล้วครับสองลูกเหลือหนึ่งลูกแตกหรือไม่แตก ไม่แตกแล้วครับโอ้โห นี่ครับคือความสามารถนะครับในลีลาและศิลปะการขี่ม้า เออ ใครมีแครอทป้อนอาหารแครอทได้ลูกอาป้อนอาหารม้าได้นะครับนี่คือพระเอกของเราครับสุดหล่อของเรานะครับ อ่านี่ และนี่ก็คือฮอตโชว์ของ Pc Cowboy Town ของเรานะครับที่นำมาฝาก อ่าน้องๆสนุกไหม สนุกไหมครับ สนุกนะครับให้พ่อแม่พาพ่อแม่มาเที่ยวแบบครอบครัวนะครับเสาร์อาทิตย์นะครับบ่ายสองโมงตรงเราเจอกันอยู่ตรงนี้ นะครับซึ่งก็จะได้เล่นกิจกรรมต่างๆด้วย อ่าสำหรับม้าตัวนี้ครับก็อยู่ในกิจกรรม merry-go-round นะครับหรือว่าม้าหมุนนะครับสามารถขี่ได้และเป็นครูสอนน้องๆที่มาเรียนขี่ม้าด้วยนะครับสำหรับฮอตโชว์ของเราวันนี้นะครับก็ขอขอบคุณนะครับคณะครูอาจารย์และก็น้องๆนักเรียนนะครับทุกคนที่มาเยี่ยมชมฟาร์ม Pc Cowboy Town ของเราอาจจะถูกใจบ้างไม่ถูกใจบ้างขอให้คณะครูอาจารย์จงมีแต่ความสุขร่ำรวยและนะเจริญในหน้าที่การงานฮอตโชว์ของ Pc Cowboy Town ของเราขอกล่าวคำว่าขอขอบคุณครับ